เอาต่อจ้าต่อ ต่อนะคะ ต่อไม่ใช่ต่อผึ้งต่อ ไม่ใช่ตัวต่อตัวผึ้งนะคะ ต่อต่อต่อคลิปต่อจากคลิปก่อนหน้านี้จ้า คลิปต่อจากคลิปเมื่อวานนะคะ เราก็พากันเดินนะคะ รอบๆหมู่บ้านเนาะนะคะ คลิปก่อนก็เดินไป ฝั่งทางหนึ่งนะคะ แต่แต่คลิปจะยาวไปก็เลย ตัดเอามาลงอีกตอนหนึ่งจ้ะนี่ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านแล้วนะคะ เดินอ้อมมาเรื่อยๆตามถนนหนทางมาเรื่อยๆจ้ะนะคะ ตามถนนหนทางมาเรื่อยๆนะคะ ทางเดินสะดวกสบาย เราก็คลิปนี้เราก็มาถึงอีกฟากฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ เราก็มาถึงอีกฟากฝั่งหนึ่งแล้ว เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ถึงบ้านนะทุกคนนะนะคะ นี่วันนี้นะคะที่เรามาเดินกันเป็นตอนบ่ายแก่ๆแล้วจ้ะนะคะ แม่จ๋าลงจากไลฟ์นะคะ แล้วก็พอเอ่อลงขึ้นเอ่อขึ้นเวทีแล้วก็เอ่อลงมาแล้วก็เลยถือโอกาสเดินออกมารับอากาศบริสุทธิ์รับแสงแดดอ่อนๆนะคะ แต่ก็หนาวอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ นะคะ นี่แดดแก่ๆแดดตอนบ่ายแก่ๆแล้วนะคะทุกคนพระอาทิตย์ก็ ส่องแสงเต็มดวง เดินชมบรรยากาศด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ หญิงก็เดินอยู่ นางเดียวนะคะ <laughs> มองไปทางด้านหลังก็ไม่มีใคร หมุนไปรอบๆก็ไม่มีใครนะคะ <laughs> ตอนนี้มีนาง เดียวนะคะ นางคนเดียวเองนะคะ เดินฉายเดี่ยวเลยจ้าวันนี้แต่จริงๆแล้วก็นะคะมีคนออกมาเดินกันเยอะพอสมควรนะคะ ก็เดินผ่านกันไปพอปะปายนะ แต่พอจังหวะที่มีคนแม่จ๋าก็พยายามที่จะไม่ถ่ายเนาะนะคะ ก็จะถ่ายเอาเฉพาะตอนที่โล่งโปร่งสบายนะคะ ไม่ติดผู้คนไม่ติดคนอื่นเนาะนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ สบายใจนะคะทำวิดีโอแบบสบายใจ ไม่มีใครในวิดีโอของเรา <laughs> นะคะหลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยงบางทีบางคนเขาก็ไม่ได้เต็มใจไม่ได้อยากจะออกกล้องไม่ได้อยากจะติดไปในวิดีโอของเราเนาะนะคะแม่จ๋าก็จะแบบว่าเลือกถ่ายเอาตอนที่ไม่ค่อยมีคนนะคะถ้ามีคนเดินสวนมาก็พยายามจะจะหยุดนะคะจะหยุดถ่าย stop ไว้ก่อนนะคะพอเขาผ่านไปแล้วก็ถึงจะถ่ายต่ออะไรประมาณนี้แหละค่ะแม่จ๋าก็พยายามจะ save ตัวเองเนาะนะคะเพราะก็รู้ๆกันอยู่ว่า เอ่อมัน ก็จะมีคนที่เขาเอ่ออยากออกกล้องไม่อยากออกกล้องก็อย่างว่าล่ะค่ะแล้วก็ส่วนมากฝรั่งเขาก็จะค่อนข้างจะ เอ่อ private นะคะไม่ค่อยอยากจะออกสื่อสักเท่าไหร่นะคะเราก็ให้เขาเรียกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล นะคะ เดินกันไปเรื่อยๆทุกคนนะคะ เดินกันไปเรื่อยๆไม่เป็นไรหรอกนะคะ ไม่ได้เห็นผู้เห็นคนก็ดูธรรมชาตินี่แหละสวยดีนะคะ ดูธรรมชาติสวยสบายตานะคะ สบายตาสบายใจค่ะนะคะ สวยสบายตาสบายใจนะคะ ก็เป็นสวนเป็นบริเวณของหมู่บ้านเนาะนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่สาธารณะนะคะ ที่เห็นแบบนี้นะคะ เป็นที่สาธารณะถนนก็เป็นถนนเฉพาะคนเดินแล้วก็จักรยานนะคะนะถนนคนเดินแล้วก็จักรยานเป็นถนนเล็กๆนะคะ แล้วก็ทำไว้ให้คนมาเดิน ออกกำลังกายฝรั่งเขานิยมนะ ฝรั่งเขานิยมเดินออกกำลังกายกันค่ะ เดินวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บ้านเราก็ไม่ไหวเดินร้อน อากาศมันต่างกันทุกคนนะคะ การวิถีการใช้ชีวิตมันก็จะมีต่างกันบ้างนะคะ เขาอยู่เมืองหนาวเขาก็จะชอบออกมาเดินออกมารับแสงแดด เวลามีแดด เวลามีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะค่อนข้างชอบออกมาเดิน ดูพระอาทิตย์ยามบ่ายแก่ๆของเราจ้ะ แต่ถ้าลองบ้านเราเดินแล้วก็มันร้อน แดดมันร้อนมากนะคะ ก็ไม่ค่อยมีใครจะนิยมเดินสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นบ้านเราเนาะ ทางพวกนี้ก็จะเห็นกันอยู่บ่อยๆล่ะค่ะ ในคลิปวิดีโอของแม่จ๋า เพราะแม่จ๋าก็จะมาเดินประจำล่ะค่ะทุกคนนะคะ เดินประจำบริเวณนี้นะคะ ก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆในตามแต่แตกต่างฤดูกาลไปนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็ฤดูร้อนก็จะต้นมงต้นไม้ที่เห็นเป็นก้านๆกิ่งๆก็เดี๋ยวก็เขียวพลึบพลับ เขียวพลึบพลับงามตานะคะ แล้วก็มีผลหมากรากไม้ให้เราได้เก็บเด็ดกินระหว่างทางเดิน <laughs> ลูกพลัม แอปเปิ้ล อะไรก็ว่ากันไป สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องจ้านะคะ เอามาฝากทุกคนนะคะ ได้ดูด้วยกัน สวยๆงามๆ เพลินตาเพลินใจค่ะ ไม่ได้เป็นคลิปวิดีโอ เอ่อ แบบว่าเลิศเลอ เลิศเลอ perfect อะไรเนาะนะคะ ก็เป็นคลิปธรรมชาติสวยๆ เอามาฝากนี่มีดอกไม้ด้วย